ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สนทนาธรรมที่บริษัทเดลิกู๊ดส์ จำกัด ถนนสุขสวัสดิ์ เขตราษฎร์บูรณะ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เพราะฉะนั้นสุขทุกข์เนี่ยอยู่ที่จิตนี้ค่ะขณะใดที่เป็นกุศลขณะนั้นไม่เป็นทุกข์แต่พอจิตเป็นทุกข์เรารู้เลยว่าจิตนี้เป็นอกุศล
ขอเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ ในการที่เราจะเข้ามาสู่พระธรรมที่อยากจะเรียนรู้ที่อยากจะ รับฟังเกี่ยวกับพระธรรม ที่เราแสวงหากันอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะในการเรียนนั้น ในเรื่องของหนังสือเราจะเห็น ปริเฉทหนึ่งถึงเก้าที่เราเรียนได้นะคะคือในการเรียนส่วนในการปฏิบัตินั้นที่บอกว่าการเจริญภาวนานั้นคือการต้องปฏิบัตินั้น ไม่มีขั้นใช่ไหมฮะว่าจากหนึ่งถึงเก้าจากสองถึงอะไรจากตรงไหนถึงตรงไหนอยู่ที่ความเข้าใจจนกว่าเราจะเข้าใจแล้วเราจึงลงมืออย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เมื่อเข้าใจแล้วจะไม่มีเราจะลงมือค่ะ ถ้าเข้าใจจริงๆนะคะสติปัฏฐานมีปัจจัยจะเกิดจึงเกิดเหมือนกับได้ยินเนี่ยถ้าไม่มีหูไม่มีเสียงกระทบกันได้ยินก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเข้าใจมั่นคงจริงๆนะคะก็ไม่มีการระลึกลักษณะของสภาพธรรมะทั้งๆที่เราเรียนเรื่องธรรมะเราพูดเรื่องธรรมะเราพูดเรื่องจิตเราพูดเรื่องเจตสิกเราพูดเรื่องรูปซึ่งขณะนี้ก็เป็นจิตเป็นเจตสิกเป็นรูปแต่สติปัฏฐานก็ไม่ได้ระลึกเพราะเหตุว่าปัจจัยยังไม่พร้อมยังไม่เป็นสังขารขันธ์ที่จะปรุงแต่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสัมมาสติต้องเป็นอนัตตา เลือกอารมณ์ไม่ได้เลือกเวลาไม่ได้ ไม่มีเราที่จะทำถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเราจะระลึกขณะตรงที่เราจะระลึกนั่นผิดแต่เวลาที่สัมมาสติระลึกนะคะขณะนั้นปัญญารู้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นสัมมาสติเราไม่ได้ตั้งใจเหมือนได้ยินเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อมีเหตุที่จะได้ยินได้ยินก็เกิด เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุที่สัมมาสติจะเกิดนะคะสัมมาสติก็เกิดและเราก็รู้ด้วยว่าขณะนั้นนะคะเป็นสัมมาสติจริงๆเพราะว่าไม่มีเราที่จะไปทำ ตรงกับที่เราเรียนมาว่าไม่มีเราก็ต้องไม่มีเรา
อ๋อหมายความว่าไม่มีการลงมือไม่มีการเริ่มต้นใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ไม่มีการเอาไปใช้ไม่มีการเอาไปทำทั้งสิ้นเพราะว่าปัญญาเขาจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องทำแต่เรื่องเข้าใจค่ะ
คือ ที่ เข้าใจได้มากเท่าไหร่มันจะเกิดเองโดย
แน่นอนค่ะนั่นคืออนัตตาค่ะและปัญญาก็คือเข้าใจถูก
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเข้าใจถูกก็ไม่ทำให้ผิดใช่ไหมคะ
สมมติว่าเราเป็นคนที่เป็นพระอรหันต์ก็คืออยู่ในโลกที่แบบอย่างนี้ไม่ได้เลยสิคะเพราะว่าเขาไม่มันมันกิเลสเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
กิเลสอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตัวเรามากที่สุด
อยู่ที่จิตถ้าจิตนั้นไม่มีกิเลสใครก็จะทำให้จิตนั้นเศร้าหมองหรือเกิดเป็นอกุศลไม่ได้ พระอรหันต์ทุกองค์นะคะไม่มีการอยู่ครองเรือน เพราะว่าไม่ใช่วิสัยของผู้ที่หมดกิเลสที่จะอยู่ครองเรือนแต่พระอนาคามีอยู่ได้ เมื่อมีความจำเป็นที่จะอยู่ท่านก็อยู่ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเป็นพระภิกษุ มีคฤหัสถ์ที่เป็นพระอนาคามี อยู่ในเพศของคฤหัสถ์นะคะแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
การรู้เท่าทันกิเลสถือว่ามีปัญญาใช่ไหมคะ
ธรรมะไม่มีการถือค่ะ เพราะถือเนี่ยถือว่ากุศลเป็นอกุศลหรือถือว่ากุศลเป็นอกุศลก็ได้แต่ถ้าธรรมะเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เช่นถ้าเรารู้ว่าเรากำลังมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เนี่ย
ค่ะใครๆก็รู้
ถือว่า
มีใครบ้างที่ไม่รู้กำลังโกรธมีใครบ้างไม่รู้ว่าโกรธ
ถือว่าตอนนั้นเราก็มีสติไหมคะ
ถือได้ยังไงคะถืออีกแล้วค่ะความจริงต้องเป็นความจริงอย่าใช้คำว่าถือถือหมายความว่าเราคิดเอาเองถูกหรือผิดไม่ทราบแต่ที่ถูกก็คือว่าต้องเข้าใจว่าธรรมะขณะนั้นเป็นอย่างไร ตรงต่อความจริงของธรรมะในขณะนั้น
ขณะนั้นก็หมายความว่าเราจะรู้เท่าทันกิเลส
ทำไมเราถึงต้องไปคิดเรื่องปัญญาเพราะเราอยากมีปัญญาหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงโกรธคนที่โกรธก็รู้ว่ากำลังโกรธมีใครบ้างที่ไม่รู้ และจะบอกว่าตรงนั้นเป็นปัญญาหรือเปล่าแสดงว่าอยากจะให้เป็นหรือยังไงคะ แข็งนี่แข็งไหมคะ รู้ว่าแข็งอย่างนี้เป็นปัญญาหรือเปล่า ต้องตรงเป็นหรือไม่เป็นคะ รู้ว่าแข็งเนี่ยเป็นปัญญาไหมคะ
ไม่ ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่เป็น รู้ว่าโกรธเป็นปัญญาไหมคะ ตราบใดที่เป็นเราเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ขณะนั้นก็ไม่ใช่ความเห็นถูก
เรียนถามอาจารย์เรื่องตัวสติเนี่ยครับ สตินี่ระลึกรู้ในสิ่งที่เป็นโสภณะ เท่านั้นใช่ไหมครับจะเป็น
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นทางด้านโลกียะ เอาไปใช้ไม่ได้ผิดใช่ไหมครับ
คือว่าเจตสิกเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม อัญญสมานาเจตสิกเกิดกับกุศลจิตก็ได้อกุศลจิตก็ได้วิบากจิตกิริยาจิตได้หมดทุกประเภทนี่คืออัญญสมานาเจตสิก โดยศัพท์นะคะหมายความว่าเจตสิกเหล่านี้เสมอกับเจตสิกและจิตอื่นซึ่งเขาเกิดร่วมด้วยถ้าเขาเกิดกับโสภณเจตสิกเขาก็เป็นโสภณะด้วยนะคะคือถ้าขณะนั้นจิตเป็นกุศลอัญญสมานาทั้งหมดเป็นกุศล เป็นกุศลด้วยเพราะเหตุว่ามีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วยอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออกุศลเจตสิกมีชาติเดียวเมื่อเกิดเมื่อไหร่เป็นวิบากไม่ได้เป็นกิริยาไม่ได้ต้องเป็นอกุศลอย่างเดียว ส่วนโสภณเจตสิกนะคะเป็นได้ทั้งวิบากจิตกิริยาจิตกุศลจิตได้สามชาติ เพราะฉะนั้นสติเนี่ยถ้าไม่ใช่สติปัฏฐานนะไม่มีทางรู้ลักษณะของเจตสิกทั้งหลาย นะคะตามความเป็นจริงแต่อาจจะรู้โดยความเป็นเราเช่นเวลาโกรธลักษณะที่โกรธเนี่ยมีแต่เป็นเราไม่รู้ว่าเป็นเจตสิก และก็ไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าเป็นจิตหรือเป็นเจตสิก เพราะฉะนั้นสติเนี่ยค่ะมีหลายขั้น ขณะใดที่กุศลจิตเกิด ไม่ว่าจะเป็นในทางหนึ่งทางใดทางนั้นไม่ว่าจะเป็นไปในทานเป็นไปในศีลเป็นไปในความสงบของจิตขณะใดที่จิตเป็นกุศลขณะนั้นนะคะต้องมีสติเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะว่ากุศลจิตจะเกิดต้องมีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วยสิบเก้าประเภทสิบเก้าดวงอย่างน้อยนะคะ จะขาดดวงหนึ่งดวงใดในสิบเก้าดวงไม่ได้เวลาที่จิตเกิดระลึกเป็นไปในการให้ขณะนั้นไม่ใช่เราแต่เพราะสติเนี่ยค่ะระลึกได้ว่าควรจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อประโยชน์แก่คนอื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่ศึกษาธรรมะแล้วเกิดกุศลจิตให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ทราบว่าสติระลึกเป็นไปในการให้ เวลาที่จะวิรัตทุจริตนะคะก่อนศึกษาเป็นเราที่วิรัตที่เว้น แต่พอศึกษาแล้วถ้าวิรติเจตสิกไม่เกิดขณะนั้นจะไม่เป็นกุศลจะไม่มีการวิรัต เพราะฉะนั้นขณะใดที่จิตไม่สงบนะคะโกรธแต่พอระลึกได้ว่าไม่มีประโยชน์เลยน่าสงสารหรือว่าควรที่จะเห็นใจควรที่จะเข้าใจคนนั้นมากกว่าขณะนั้นก็เป็นสติที่ระลึกเป็นไปในความสงบของจิตที่จะไม่โกรธที่จะมีเมตตา ถ้าขณะใดที่สภาพธรรมะขณะนี้ปรากฏนะคะและสติระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถ์แล้วค่อยๆเข้าใจเริ่มเข้าใจนี่คือภาวนาขณะนั้นก็เป็นสติปัฏฐานซึ่งถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดแม้สภาพนามธรรมรูปธรรมจะเกิดก็ไม่มีการรู้ว่าเป็นนามธรรมอะไรเป็นรูปธรรมอะไร เพราะฉะนั้นสติจึงจำปรารถนาในที่ทั้งปวงซึ่งมีคนบอกว่าแปลอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้แปลว่าจำปรารถนาแต่หมายความว่าเป็นประโยชน์ในที่ทั้งปวง
อย่างเช่นถ้าเราใส่บาตรแล้วเราอธิษฐานขอ สมมติว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะการใส่บาตรนั้นเป็นกุศลหรือไม่เป็นกุศล
ถามแล้วใช่ไหมคะให้คิดเองนะคะและให้ตอบขณะใส่บาตรเป็นการให้เพื่อประโยชน์สุขแก่บุคคลอื่นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
เป็นกุศล
ขณะที่คิดอยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อยากเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นอกุศลไม่ต้องไปถือเลยความจริงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อพิจารณาเข้าใจ สำหรับการสนทนาธรรมเนี่ยจะมีประโยชน์มากถ้าเรารู้สึกว่าเราทุกคนเนี่ยสบายสบายนะคะเป็นการพักผ่อนได้มาฟังธรรมได้มาพบกันแล้วก็มีอะไรที่จะสนทนาที่เป็นประโยชน์ก็จะได้สนทนากันไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเคร่งเครียดนะคะหรือว่าเป็นหลักวิชามากเกินไปแต่ให้มีความสบายใจเบาใจเป็นกันเองแล้วก็สนทนาธรรมกันจริงๆนะคะสำหรับเรื่องของสติปัฏฐานเนี่ยค่ะไม่ใช่เรื่องของการเวลาที่เราจะบอกว่าเรามีเวลาจำกัดว่าอยากจะให้เราเนี่ยได้เจริญสติมากๆนะคะให้แล้วเสร็จภายในเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าเป็นเรื่องของการฟังพระธรรมให้เข้าใจ อันนี้สำคัญมากที่สุดค่ะ เพราะเหตุว่าสำหรับอริยสัจธรรมเนี่ยมีสามรอบเราลืมไม่ได้เลยนะคะ รอบที่หนึ่งคือให้มีความเข้าใจจริงๆว่าสภาพธรรมะที่เป็นทุกขสัจ หรือต่อไปสำหรับผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลก็คือทุกขอริยสัจจะเพราะท่านได้ประจักษ์ในลักษณะของสภาพที่เป็นทุกข์แล้ว ทุกขสัจเนี่ยค่ะจะไม่ใช่อย่างอื่นเลย ซึ่งเราก็คงจะต้องเตือนกันด้วยพระธรรมตลอดเวลาว่าสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้นะคะคือทุกขสัจ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย จะไปรู้อย่างอื่นก็ไม่ได้และจะให้สภาพธรรมะที่เกิดแล้วในขณะนี้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเพื่อให้เรารู้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่เราจะไม่ลืมก็คือว่า มีสภาพธรรมะอยู่ตลอดเวลา จริงๆนะคะตั้งแต่เกิดจนตายเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าสติเนี่ยค่ะจะระลึกเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องที่เมื่อมีปัจจัยของสติที่จะเกิดระลึกสติก็ระลึก ถ้าเป็นในลักษณะนี้จะเบาใจมากนะคะจะไม่ไปหวังรอแล้วก็จะไม่ไปนั่งคิดว่าสติเกิดน้อยเมื่อไหร่จะเกิดต้องไปหาอุบายหรือว่าฟังอะไรที่จะเร่งรัดสตินั่นไม่ใช่เลยค่ะนั่นเป็นธรรมะเครื่องเนิ่นช้าเพราะเหตุว่าขณะนั้นเป็นความหวังซะแล้ว โลภะซึ่งเป็นสมุทัยเนี่ยนะคะถ้าไม่เห็นจริงๆแล้วละไม่ได้เลย เพราะว่าเขาจะติดตามอยู่ตลอด ใน ธรรมะซึ่งเป็น เหตุที่จะให้เกิดสังสารวัฏจะไม่ขาดสมุทัยเลย ไม่ว่าจะเป็นสังสารวัฏคือการเกิดในอบายภูมิในสุคติภูมิหรือว่าในรูปพรหมภูมิในอรูปพรหมภูมิ เป็นเพราะยังมีโลภะอยู่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าถ้าไม่เห็นตัวนี้จริงๆนะคะ เราก็จะถูกโลภะเนี่ยค่ะพยายามต้อนไปเรื่อยๆว่าให้ไปอย่างนั้นให้ไปอย่างนี้ลืมว่าขณะนี้เป็นสภาพธรรมะแล้วที่ถ้ามีความเข้าใจเพียงพอสติเกิดแล้วก็ระลึกนะคะและเวลาที่ระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม อาศัยความเข้าใจจากการฟังมาแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้ขณะนั้นนะคะค่อยๆเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้หรือเป็นรูปธรรม ซึ่งมีสองอย่างเท่านั้นเองนะคะแต่เวลานี้ค่ะสภาพธรรมะเกิดแล้วก็ดับเร็ว ผ่านไปขณะนี้จิตเท่าไหร่เจตสิกเท่าไหร่รูปเท่าไหร่หมดไปแล้วทั้งนั้นแต่ว่าเมื่อสติไม่ได้ระลึกไม่มีทางเลยที่จะรู้แต่พอสติระลึกนิดหนึ่งนะคะลักษณะสภาพธรรมะนั้นปรากฏสั้นมากและสภาพธรรมะอื่นอีกมากมายก็เกิดต่อในขณะที่หลงลืมสติยังไม่สามารถที่จะเห็นชัดจริงๆว่าแต่ละอย่างที่ปรากฏเนี่ยค่ะเป็นธรรมะ นี่เป็นเหตุที่ว่าต้องใช้การเวลาที่นานพอสมควรนะคะพอสมควรนี่ก็แล้วแต่ค่ะว่าพอสมควรที่ปัญญาจะอบรมจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ในลักษณะของนามธรรม ซึ่งเราก็ได้ยินได้ฟังชินแสนชินนะคะว่าเป็นสภาพรู้ เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่ไม่มีรูปร่างสันฐานไม่ใช่เจตสิก นะคะจิตไม่ใช่เจตสิกและเจตสิกก็ไม่ใช่จิตด้วยจนกว่าลักษณะของจิตซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อารมณ์ล้วนๆจะปรากฏในลักษณะของสภาพซึ่งเป็นธาตุรู้อย่างเดียว และเมื่อนั้นเราก็จะเห็นความต่างกันว่าแท้ที่จริงแล้วสภาพรู้เนี่ยค่ะเพราะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะเห็นตัวสภาพรู้ล้วนๆแต่เห็นโลภะความพอใจบ้างนะคะหรือว่าเห็นโทสะความขุ่นเคืองใจบ้างในวันหนึ่งวันหนึ่งก็สลับอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวโลภะเดี๋ยวโทสะ แต่ว่าถ้าไม่มีกำลังเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขณะนั้นเป็นโลภะอย่างเวลาที่เราอาจจะตื่นแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าขณะนั้นเป็นสภาพของจิตที่มีความต้องการเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นที่ยากก็คือว่าทั้งจิตและเจตสิกเนี่ยค่ะเกิดรวมกัน แต่เวลาที่ปัญญาจะประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยต้องประจักษ์ทีละอย่าง คือจิตก็จิตเจตสิกก็เจตสิก เพราะฉะนั้นจะเห็นความต่างกันได้จริงๆว่าเจตสิกแต่ละอย่างไม่ใช่จิตเลยนะคะแล้วจิตก็ไม่ใช่เจตสิกด้วย เพราะฉะนั้นธรรมะที่ได้ฟังมาทั้งหมดที่เราฟังตั้งแต่ต้นว่าปรมัตถธรรมมีสี่คือหนึ่งจิตสองเจตสิกสามรูปสี่นิพพาน หนึ่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเจตสิก ก็หนึ่งคือเป็นประเภทหนึ่งต่างหากจิตก็หนึ่งคือไม่ปนกับเจตสิกเลยรูปก็อีกหนึ่งไม่ปนกันเลย เมื่อสภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงกับปัญญาที่ประจักษ์แจ้งไม่ผิดจากที่ได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงแม้ขณะไหนๆก็ตามนะคะที่ฟังพระธรรมก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าเรื่องของสภาพธรรมะเป็นจริงอย่างไร ปัญญาจะต้องค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจจนกว่าจะประจักษ์ปรากฏตามความเป็นจริงอย่างนั้นแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะสบายๆที่ว่าอย่าให้เป็นโลภะพาไป ข้อสำคัญที่สุดคือตัวนี้ค่ะตัวสมุทัยแม้ว่าจะบอกว่าขณะนี้สภาพธรรมะไม่ใช่เราเกิดขึ้นและดับไปทุกอย่างเป็นทุกขอริยสัจจะเป็นทุกขสัจแต่ถ้ายังไม่มีความเข้าใจเพราะสติไม่เกิดไม่ระลึกนะคะก็ไม่มีทางที่จะรู้ลักษณะที่ต่างกันของปรมัตถธรรมทั้งสามซึ่งเกิด เพราะฉะนั้นก็อาศัยสติค่อยๆเกิดค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วก็จะรู้ตามความเป็นจริงว่าทุกขสัจเนี่ยไม่ใช่เราต้องไปทำเลยแต่เป็นปัญญาอย่างเดียวค่ะซึ่งต้องอบรมจนกว่าจะรู้จริงๆพร้อมกับสติที่ระลึก ก็แสดงเห็นว่าอาศัยการฟังและเข้าใจเนี่ยนะคะก็จะทำให้โลภะเนี่ยไม่เข้ามาทำให้เราเนี่ยเนิ่นช้ามากกว่านี้แต่ถ้าไม่ฟังด้วยความแยบคายนะคะโลภะซึ่งเป็นสมุทัยเนี่ยก็เป็นเครื่องเนิ่นช้าด้วยเพราะเหตุว่าทำให้เราไขว้เขวไปด้วยความต้องการที่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นหรืออยากจะให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องเห็นอริยสัจทั้งสามรอบนะคะคือทั้งขั้นฟังเนี่ยก็รู้จริงๆว่าสภาพธรรมะที่กำลังเกิดในขณะนี้ไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์แล้วก็ สมุทัยก็คือความต้องการนั่นเองตราบใดที่มีความต้องการขณะนั้นไม่ทำให้รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องเนิ่นช้าต่อไป เพราะฉะนั้นกว่าจะไปถึงนิพพานซึ่งเป็นการประจักษ์แจ้งเนี่ยก็แสดงเห็นว่าเป็นหน้าที่ของปัญญาอย่างเดียวไม่ใช่หน้าที่ของใครทั้งสิ้น ถ้ารู้ว่าเป็นหน้าที่ของปัญญานะคะตัวตนเนี่ยก็จะไม่ไปพยายามทำอย่างอื่นเพราะรู้ว่าเป็นเรื่องของปัญญาที่จะต้องฟังให้เข้าใจแล้วก็อบรมพร้อมสติ ยากไหมคะ ยากแสนยากนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอนค่ะแต่ต้องอาศัยขันติความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง ค่ะถ้าไม่มีความอดทนแล้วก็ไม่มีทางถึงค่ะไม่ว่าอะไรทั้งนั้น โดยเฉพาะเรื่องของการอบรมเจริญปัญญา
กราบท่านอาจารย์ครับ ในส่วนที่ว่าท่านอาจารย์กล่าวถึงว่าอดทนเนี่ย มันอดทนถึงระดับอย่างไรครับ ขันติแปลว่าอดทนเนี่ย
ค่ะ
อดทนที่จะ ให้สติเกิดอดอย่างนั้น
อด ค่ะ อดทนหรือว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจเพราะว่าคนที่เพิ่งฟังธรรมะทุกคนเนี่ยจะบอกว่าธรรมะยากเหลือเกินแม้แต่ในขั้นที่จะเข้าใจ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อยากแล้วหันหลังให้เสียคงจะง่ายดีนะคะคือไม่ฟังแล้วก็ไม่เห็นจะต้องมาลำบากที่จะต้องมารู้เรื่องจิตเจตสิกอะไรเลยทำไมถึงจะต้องมาอดทนฟังให้เข้าใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะที่ได้ยินได้ฟังนะคะพอได้ยินเรื่องภาษาบาลีหรือจิตเจตสิกเนี่ยเขาบอกยากไม่ฟังเลยยากไม่ฟังเลยเพราะไม่มีความอดทนแต่ยากนะคะแล้วก็อดทนที่จะฟังจนกว่าจะเข้าใจ นี่คือความอดทนค่ะ ต้องอดทนจริงๆและก็เมื่อมีความเข้าใจแล้วเป็นปัญญาที่ค่อยๆเข้าใจขึ้นยิ่งฟังยิ่งเข้าใจขึ้นถ้าไม่เคยฟังเรื่องปรมัตถธรรมไม่มีการระลึกลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้เนี่ยค่ะต้องฟังแล้วก็ต้องพิจารณาจนกว่าจะเข้าใจนี่คือความอดทน ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าพุทธศาสนาคือคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รู้แล้วค่ะว่าไม่ใช่คำสอนของคนธรรมดาไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นเรื่องซึ่งยากแสนยากที่คนอื่นจะกล่าวจะแสดงหรือว่าจะทรงเทศนาไว้มากมายตั้งสี่สิบห้าพรรษาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นของง่ายๆก็ไม่ต้องถึงสี่สิบห้าพรรษา แต่เพราะเหตุว่ายากอย่างนี้นะคะแม้ว่าเมื่อตรัสรู้ใหม่ๆจะน้อมพระหฤทัยที่จะไม่ทรงแสดงแต่ผู้ฟังซึ่งมีความอดทนหรือว่ามีการสะสมมาแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆรับฟังไตร่ตรองจนกระทั่งประจักษ์สภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริงได้ในครั้งโน้นนะคะตลอดมาจนถึงในสมัยนี้ก็ยังมีผู้ที่มีความอดทนที่จะฟัง นี่คือความอดทนค่ะ
ครับ ในความอดทนที่กล่าวนี่ก็ผมยังมีความนึกคิดเอาว่าความอดทนเนี่ยคือฟังมาตั้งนานแล้วสติไม่เกิดสักที
นั่นโลภะค่ะ
โล โลภะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดูก่อนแต่ถ้าเผื่อไม่ทราบว่าโลภะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าความอดทนนั้นอยู่ตรงไหน
ก็ถูกโลภะพาไปทั้งวัน
ครับ
ก็ไปหาทางอื่นด้วยโลภะ
ครับ
เพราะฉะนั้นธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะถ้ารู้ว่าทรงแสดงเพื่อละ จะรู้เลยค่ะขณะที่กำลังอยากหรือต้องการนั้นผิดแล้ว ผิดหนทางแล้วแล้วฝืน ไม่ตรงธรรมะด้วยฝืนคำที่ได้ตรัสไว้ว่ารู้แล้วละ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อยังไม่เข้าใจก็ฟังก่อนให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจยังไม่พอก็เข้าใจขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของความรู้จริงๆและความรู้เท่านั้นที่จะทำกิจละได้ ตัวตนละอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้นะคะ สภาพธรรมะใดที่จะละกิเลสนอกจากปัญญาแล้วไม่มี อวิชชาก็ละกิเลสไม่ได้
สภาพความเข้าใจที่จะเกิดขึ้นนี่เนี่ยผมฟังแล้วทราบว่าไม่ใช่เป็นเราเข้าใจคือเป็นหน้าที่เป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเข้าใจ เข้าใจนี่ก็จะมีความรู้สึกว่าจะอดทนไปเท่าไหร่ถึงจะได้เข้าใจสักที คือทุก
ค่ะต้องเห็นตัวโลภะจริงๆถึงจะละโลภะได้ไม่อย่างนั้นก็อยู่กับโลภะทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี
ครับ
ค่ะโลภะเขาไม่พาไปเที่ยวก็โลภะมาคอยว่าเมื่อไหร่จะเข้าใจธรรมะ ค่ะ
ครับ ขณะที่ไม่เข้าใจสักทีก็เกิดความโกรธขึ้นมาอย่างนี้ว่า
ค่ะก็โลภะเป็นเหตุให้เกิดโทสะค่ะ
ก็โลภะเป็นเหตุให้เกิด เพราะฉะนั้นก็โลภะในตัว
ถ้าไม่มีโลภะโทสะก็ไม่เกิด
ครับครับผม
รู้สึกว่าปัญหาค้างใจมานานหรือเปล่าคะหรือว่าเพิ่งจะเกิด เพราะว่าถ้าได้ฟังธรรมะมานานเนี่ยก็คงจะได้ยินเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้วก็สงสัยว่าขณะที่กำลังรู้เรื่องรู้สิ่งที่ปรากฏว่าเป็นอะไรขณะนั้นจะเจริญสติปัฏฐานได้ไหมหรือว่าสติปัฏฐานจะเกิดได้ไหมใช่ไหมคะ ค่ะทีนี้ถ้าเราจะ พูดถึงชีวิตประจำวันจริงๆนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะฟังไม่ทันเรื่องของทวารว่าแยกกันยังไงแต่ว่าถ้าพูดอย่างธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะคะโดยหลักที่ไม่ลืมว่า ถ้าไม่มีสภาพรู้ ในโลกนี้เลย อะไรอะไรก็ปรากฏไม่ได้ทั้งนั้น ที่จะคิดว่าเป็นคนหรือที่จะเห็นหรือที่จะได้ยินหรือจะที่เป็นเรื่องเป็นราวต่างๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีสภาพรู้อันนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าเพราะมีสภาพรู้เพราะฉะนั้นสภาพรู้เนี่ยค่ะเป็นธาตุที่รู้ทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลยซึ่งจิตจะรู้ไม่ได้แม้แต่นิพพานนะคะซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นไม่ใช่สีไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่รสแต่จิตสามารถที่จะรู้แจ้งในลักษณะของสภาพนั้นได้ แสดงให้เห็นถึงสภาพซึ่งเป็นธาตุรู้เนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้ได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นธาตุรู้ที่รู้ทุกอย่าง ทางตาเนี่ยมีตาไว้นะคะ สำหรับกระทบกับสี ตาไม่เห็นสีไม่เห็นแต่ธาตุรู้สามารถที่จะรู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเนี่ยเป็นอย่างไรสีสันวรรณะต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนี่คือสภาพของธาตุรู้ซึ่งเราจะต้องศึกษาแล้วก็พิจารณานะคะจนกว่าจะเข้าใจจริงๆถึงสภาพนี้จนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์ได้ว่าธาตุนี้มีจริงๆและเป็นธาตุที่สามารถจะรู้ได้ทุกอย่าง ทางหู ถ้าไม่มีธาตุรู้เกิดขึ้นนะคะมีเสียงเพราะเหตุว่าถ้ามีของแข็งกระทบกันเสียงก็เกิดแต่ถ้าไม่มีธาตุรู้เลยไม่มีการได้ยินเลยเสียงก็เป็นเสียง